สำหรับสูตรที่สองนะครับ เป็นสูตรสำหรับคนที่ต้องการเพิ่มน้ำหนักหรือเพิ่มกล้ามเนื้ออยู่นะครับ พลังงานต้องการพลังงานที่สูงกว่ายังเป็น complete meal เหมือนเดิมนะครับ ก็มีทั้งคาร์โบไฮเดรตโปรตีน แล้วก็ไขมันที่ดีนะครับ โดยที่สูตรนี้เราจะเริ่มจากนะครับ ไก่ปริมาณเท่าเดิมก็คือก่อนก่อนต้มเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับ ข้าวโอ๊ตเราเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยกรัมนะครับ ก็จะเยอะขึ้น เคล็ดลับของเราก็คือ ผงโกโก้ชูกำลังนะครับ หรือผงโกโก้ three in one นะครับ ประมาณ สอง ช้อนโต๊ะนะครับ และนมนะครับ จะเป็นนมพร่องมันเนยหรือว่านม full fat ก็ได้ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ตามด้วยเนยถั่วหรือ peanut butter นะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อน นะครับ ทีนี้รอให้เซ็ตตัวนิดนึงนะครับ ข้างล่างเนี่ยจะมีพวกข้าวโอ๊ตอยู่โอเค พร้อมหรือยังครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนปั่นเสร็จแล้วหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ ก็จะค่อนข้างข้นนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าสารอาหารเราแน่นๆ มีกลิ่นเนยถั่วนะครับ แล้วก็ไอตัวตัวของเหลวเนี่ยค่อนข้างข้นแล้วก็นวลเนื่องจากมีนมนะครับ ไม่ได้กลิ่นไก่เลยนะครับสำหรับแก้วนี้ผมเรทให้ประมาณสี่ดาวครึ่งแทบจะไม่มีกลิ่นไก่เลย แต่สำหรับคนที่ควบคุมอาหารแล้วก็พลังงานเนี่ยนะครับ อาจจะต้องระวังเรื่องพลังงานเกินนิดนึงนะครับสำหรับขาโหดขาหนักจัดไปได้เลยครับ